สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับเช้าวันนี้นะครับสวนบอนสีคุณธรรมขอมานำมาพบกับความงามของบอนสีนะครับ ที่มีชื่อว่าวิมานรักครับเพื่อนๆครับ ครับบอนสีวิมานรักนะครับ ก็จัดว่าเป็นบอนใบไทย ตัวหนึ่งที่มีความงดงามของเม็ด ที่กัดสีขึ้นมาเป็นเม็ดใหญ่มากครับเม็ดสีแดงบนพื้น ที่ออกจะเป็นสีขาวเขียวหรือขาวออกชมพูชมพูนิดๆนะครับ บางต้นนะครับ อาจจะมีความ เปลี่ยนสีของพื้นใบเป็นสีชมพูหรือสีแสดเลยนะครับนี่ครับดูเส้นใบกระดูกนี่ครับนี่เสน่ห์ของเขานะครับ ตรงหูใบเห็นไหมฮะบอนใบไทย แต่มี หัวตรงหวางหัวมีขีดสีแดง เหมือนถ้ามองผิวเผินเนี่ย เฮ้มันบอนใบยาวเพราะว่ามันมีรอยฉีกไหมแต่มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นเสน่ห์นะครับของวิมานรักตรงนี้เนี่ยนะครับ วิมานรักของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางต้นก็อาจพื้นใบอาจจะเป็นออกสีชมพูเห็นไหมฮะมันจะเลื่อยๆพร่าๆนะครับ สีชมพูสีแสดขึ้นมานะครับ แต่ต้นนี้ เป็นแนวออกสีขาวเขียวแล้วมีออกอมชมพูนิดๆนะครับ มันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งมันขึ้นอยู่กับแสงด้วยนะครับนี่สำหรับก้านใบนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ มีเส้นเล็กๆนะครับ สวยงามนะครับ มันก็ จัดอยู่ในกลุ่มที่แบบคล้ายๆพวกธิดาแม่กองหาดทรายแก้วอีกหลายๆอย่างนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับบอน ใบออกแบบใบไทยออก แม่เหมือนจะกลมก็ไม่กลมเนาะแน่เพื่อนครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวนบอนสีคุณธรรม วันนี้นำความงามของ บอนสีวิมานรักมานะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันว่าผมจะเอาอะไรมาอีกครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อนกับความงามของบอนสีวิมานรัก และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ